โอ้ยแต่สไปอะ
สปลิต
อยากเรียกว่าสไปอะ
โอ้ขอโทษเลยมันล่ะ
ดูดิใครจะเลือกคิวจอยป่ะ ถ้าไม่บีเดีย แล้วฉันเลือกนะ
เออนั่งไอ้ยังโป๊ะ <chuckles> เหมือนนะยังไงก็ใช่เฮ้ย
เออเออหรือว่าเขาได้ แรงบันดาลใจมาจากคนนั้นหรือเปล่า
ก็เห็นโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งว่าชาวเน็ตต่างต่างตั้งตั้งข้อสงสัยว่าต้นแบบของคิวจอยมาจากมีอาคาลิฟาเฮ้ยด่านนี้ชอบเลยชอบเล่นกลาง โป่ง
โอ้ยตัวปิวเลยยิงที่
For you. Placing sentry.
เฮ้ยมีคนปิด
วางเลยเฮ้ย ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบนข้างบนมีตัวหนึ่ง
ไม่สอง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 
Placing swarm grenade. Placing alarm bot.
แม่งเมื่อกี้ปิงเฮียเกมกระตุกเว้ย
ตอนนี้คุณเหลือเวลาแค่สองนาทีเร่งมือเลยครับครับเชฟ เฮ้ยมีคนมามีคนมา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
One enemy remaining.
จริงด้วยเร่งมือเลยครับลูกน้อง
ไปเถอะครับผม ไม่ใช่กูเจอนะ
Easy
ปิงอุ้ยปิงมันเคลื่อนว่ะเมื่อกี้
Alarm bot out.
อุ้ย เข้าบีเอเลยเอเล่นเอไปเลย
Placing swarm grenade.
เฮ้ย
มีคนสลิงมีคนสลิง
แหมสติงขึ้นขึ้นลงลง What the fuck
เฮียสไลด์ไปเป็นเครื่องจักรสั่นเลยมึง I am คาชิมะ
Here.
อยู่บี นะ
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่บี อุ้ยแปด
อุ้ย
อุ้ยเฉียวตูดไอ้เหี้ย
ข้างบนข้างบน เฮ้ย
เอาเอาอะไรอะไรอะไร
จะเอาเหรอ จะ เอาเหรอ
Swarm grenade out.
มีข้างหลังระวังนะ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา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  มาแพนมาแพน
มาไปไหนอะ
น้องให้น้องมาแพน
แพนเลยแพนเลย
สวย
Here.
น้องเราระแวงอยู่เลย
Turret down.
ออกมาเลยออกมาออกมา
Placing alarm bot.
พี่ดูเองพี่ดูเอง มากับพี่ไม่ต้องห่วงน้องแพ้แล้ว
<laughs> เฮ้ยข้างบนข้างบน
อุ้ยโอ้ไม่ตายเฮ้ยสไนเป็ดไอหัวควยกูไม่ใช้เลย
ก็บอกแล้วอย่าใช้
โอ้โหเข้าตัวเต็มๆเลยอะ ตายเรื่องเหลืออะไรวะเนี่ย เออพี่บอยอมอร่อยมาก
One enemy remaining.
เดี๋ยว
อุ้ยพี่บอยออกเก่งมาก
โอ้
Go find.
อะไรนะเตย
อาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ
อาบด้วยคนสิครับผม
อีกไกลๆส้นตีนเลย <laughs> มานี่ <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับน้องเป็นผู้หญิง
ก็พี่เป็นผู้ชายผิดตรงไหนอะ
อ้าว <laughs> เออเนาะโทษโทษ <laughs> เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เอาใครครับเนี่ย
อุ้ยเดินเต็มเลยครับ
Turret out.
รู้ได้ยังไงครับเนี่ย
โอ้โหผมฟังเสียงไงครับ เต็มเลย
ตาบอดครับ เห็นไหม เห็นไหมมันตาบอดเห็นไหม
พี่มีวิธีครับ
ทำไงครับ
นี่แหละครับ
อ้าวไปดิครับรออะไรฟิวพุ่ม มา
One down.
มาเลยครับ
ไปแล้วครับ
เฮ้ยวางบอมไม่ได้เออมาแล้ว
เฮ้ยมาจากข้างบนครับโดนล็อก
Spikes down. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Alarm bot out.
นะครับ กำลังโยกลงล่างนะครับระวัง โอ้โหไม่ตายครับไอ้เหี้ย
Found the alarm bot down.
ปลดดิ
Last player
เฮ้ย
ปลด
standing.
โอ้โหเพื่อนเอ้ยดิโอ สุด
Turret destroyed.
One enemy remaining.
เอายังไง
Swarm grenade out.
จะ
I had to focus for a second. I know what must hey, nice work.
มันจะไม่โดนแล้วนะนึกว่ามันจะปล่อย เข้าก่อนเลยเข้าก่อนเลย
เข้าเองเข้าเองเข้าเอง
Placing swarm grenade.
ไปเลย
Turret destroyed. Placing swarm grenade. Placing alarm bot.
เฮ้ย
Swarm grenade out.
Thank you
โอ้ย
เฮ้ย ตรงไหนวะ
เจ็ดมา
โอ้โหเหี้ยไม่น่าไปสู้เลยจะให้เพื่อนสู้ไอ้เหี้ยโลกมนุษย์มึงใช้เป็นใบตะ
Last player standing.
โอ้ย เนี่ย
โอ้ย
อย่าเพิ่ง ตาย
For you. Our spy carrier is dead.
เอา
เย้
ดีโออย่าคิดแม้แต่จะชุบพี่ตรงนี้ นะ
I got the spike.
ไปเลยพี่ไปเลย
Your duty is not over.
จะชุบ โอ้ย เดี๋ยวเก็บชุบไปดีกว่าพี่ว่า
โอ้ย
Last player standing.
ไม่น่าพับปืนเลย
มีมีพี่มี อย่าเลย มันใช้สไนพี่เข้าไปเสียบตูดมัน เออ นั่นแหละ พี่ช่วยน้องหน่อย
Placing swarm.
โอ้โหเอ้ย
Swarm grenade out.
มาตอนที่นี่ด้วย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
Found them. Killed my bot.
เอาหลังมา ชัวร์
Thirty seconds left.
ต้องเช็คหลังวะ
ไม่วะเฮ้ยอย่าเก็บไป
<laughs> น้องโคตรห่วงเลยไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
Placing sentry.
ไปเลยไปเลยไม่ต้องเก็บ
อืมขี้คิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเจ้าเดินตามหลังข้ามาอ่ะ
ไอ้ยา
ว่าข้าบังบอดไปยังไงล่ะ
Switching sides.
ว่าบีแน่เลยวะกลางคือ
มิดมิด มิดมิด
Last player standing.
ฟินิกฟินิก
โอ้
โอ้ยพิมพ์เฮ้ยไปเลย
The eyes are down.
ไปเลย ไปเลย
Spike planted.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
One enemy remaining.
โอ้ย
น้องมันตายไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ดิโอดิไอ้นั่นนี่ว่ะไอ้ไอ้
<laughs> จะเล่นซ่อนหากับฉันเหรอแกล่ะ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะเอาสักสามสิบคิวหน่อย
Turret out.
ไม่ไหวว่ะ
น่าจะไปตบปากที่บ้านมาก
Placing alarm bot.
<laughs> มี stream ต่อยกันเลยไหม
อยากได้สามสิบคิวอะไรมาเนี่ย
อ๋อแต่มันสงสารน้องอะนะ
ให้น้องได้เล่นบ้างเนี่ย
เกินหน้าเกินตาเฮ้ยกำหมัดแล้วเนี่ย <laughs> มันเหี้ยวเนาะอุ้ย
Enemy spotted.
บีแน่หรือวะเข้าบี
มันมีเข้าบีมันแยกกันเล่นน้องปิดเลยเออสวย
Turrets destroyed.
ว่ามันยิงปืนพี่แตกแล้ววางดิ
พี่พลาด
Swarm grenade out. Found them.
Spike planted.
นั่งทำอะไร
อุ้ย
นั่งทำอะไรเหรือเจอ
ตาหรือยังไง
เอาไปเลยเพื่อน
Initiated. Your duty is not
ผมครับ
อุ้ย มัวแต่ก้ม
ตรงไหนวะ
ปลดได้เนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
Enemy remaining.
เพราะว่าพี่ไปกระโดดตรง skill มันมันก็เลยไม่รู้
To work. Defenders win.
More to